โอเค
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับก็เรื่องประกันขนส่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ของ
ครับ
พี เอ็ม วี เราก็จะมีในเรื่องของเอ่อประกันขนส่งสินค้านะครับ ผู้รับ เอ่อจ้างขนส่งสินค้า
ครับ
ก็ถามกันมาเยอะ อันนี้ถามแน่นอนเลยทุกวันเลย ยางระเบิดคุ้มครองไหม
ครับ
ช่วยขยายความในเรื่องของยางระเบิดให้ให้หน่อยได้ไหมพี่ดำในเรื่องของประกันขนส่งสินค้าตัวเนี้ย
ครับครับ
ครับ
โดยโดยหลักการของการ อ่าประกันโดยการบรรทุกสินค้านะครับ
ครับ
รถทั่วไปเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยเอ่อใช้เมื่อบรรทุกสินค้าแล้วเนี่ยถ้าน้ำหนักไม่เกินกว่าที่ตัวรถรับได้
อืม ครับ
ยางจะไม่ระเบิดนะครับมันจะระเบิดได้ต่อเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุไปชนคอสะพานไปตกหลุมขนาดตกไหลทางนะครับหรือไป
อ่า อืม ครับ
เหยียบกับอะไร
ครับ
ซึ่งเห็นได้ชัดเจนมีวัตถุเห็นได้ชัดเจน จะทำให้สาเหตุยางระเบิด
เกิดการกระแทก เกิดการมากระทบทำให้ยางระเบิด
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ยางอยู่ดีมันจะไม่ระเบิดของมันอยู่แล้วอ่า
นั่นนั่น ไม่ระเบิดครับคือโดยหลักแล้วมันจะไม่ระเบิดเลยแต่ส่วนมากยางที่ระเบิดในการเกิดจากการบรรทุกสินค้า
ครับ ครับ อืม
เกินน้ำเกิน
แสดงว่าทุกทุกน้ำหนักเกินที่เขาเรียกทุกน้ำหนักเกิน
ใช่ที่ที่ตัวรถจะรับได้นะครับมันถึงเกิดระเบิด
ครับ ครับ
พอน้ำหนักบรรทุกแล้วพอเกิดระเบิดทำให้รถไปเกิดอุบัติเหตุได้รับความเสียหายนะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นอ่าเพราะฉะนั้นหมายความว่า
ซึ่ง ครับ
คือถ้ามีอะไรมากระทบเงี้ย แล้วยางระเบิดที่พี่ดำว่าตกหลุม
ครับ ครับ
หรือว่าลงไหลทางปุ้งยางระเบิดสินค้าลงเสียหาย
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้คุ้มครอง
คุ้มครองแน่นอนครับคุ้มครอง
อ่าแต่ว่าพี่ดำบอกว่าส่วนใหญ่ ผมก็เคยพูดในคลิปนะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เกิด ยางระเบิดเนี่ย เกิดจากการทุกน้ำหนักเกิน
ใช่ครับ
คราวนี้บริษัทประกันเขาพอทุกน้ำหนักเกินเขาตีความว่ายังไง
ครับโดยโดยการรับประกันและไม่เงื่อนไขในการรับประกันนะครับ
ครับ ครับ
เขาจะให้ สิทธิในการบรรทุกบรรทุกน้ำหนักนะไม่เกินห้าตัน
ครับ
คุณนะทีนี้ถ้ายางถ้าคุณยางบางบางผลิตภัณฑ์ บรรทุกห้าตันก็จริงยางระเบิดเขาไม่รับผิดชอบ
ครับ
แต่บางผลิตภัณฑ์บางบริษัทอย่างอย่างของ พี เอ็มวี
ครับ
เนี่ย
ครับ
คุณบรรทุกไม่เกินห้าตันแต่และก็ยางระเบิดไอ้นี่พี
ครับ ครับ
เอ็ม วี รับผิดชอบนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ครับ อย่างนี้หมายความว่า เอ่อ ถ้าเรามันจะมีน้ำหนักบรรทุกใช่ไหมบางคนก็สงสัยเพิ่มไปอีกว่าในเรื่องของ
ครับ
อ้าว ห้าตันที่บอกว่าให้ทุกห้าตัน ห้าตันเนี่ย คืออะไรห้าตัน น้ำหนักของสินค้าที่บรรทุกนะ ย้ำอีกทีว่าน้ำหนักที่บรรทุก ห้าตันนะครับ ตัวน้ำหนักรถเนี่ย น้ำหนักรถบางทีก็
สองตัน
ตันเกือบตันอะไรเงี้ย เอ่อ ไอ้นั่นไม่นับ ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะบางก็มีหลายๆที่หลายหลายกรมธรรม์ของประกันขนส่งเนี่ย เขาก็จะตีความตรงนี้แตกต่างกันไป ของเรานะ ของ พี เอ็ม วี นะ เอ่อ โดยที่พยะเนี่ย ก็จะตีความว่าน้ำหนักที่ใช้บรรทุกคือ ห้า ตัน ถ้าไม่เกิน ห้า ตัน ก็สามารถที่จะเคลมในเรื่องของยางระเบิดได้แน่นอนนะครับ
ครับ ครับ